ก่อนดัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะซอยก่อน นะเราจะซอยผมก่อน แต่เขาไม่ชอบสั้นเราก็ไม่ต้องเอาสั้นการแบ่งผมซอยผมยาวมีหลายแบบนะ หลายวิธี ถ้าเอาเร็วเอาง่ายนะเราก็แบ่งเป็นลักษณะวงกลม ถ้าเอาเร็วง่ายนะ เราก็มีแบ่งสี่ ส่วนเนี่ยเฉพาะ คนที่ว่าพวกมือใหม่ นะตัด ก็จะดีแบ่งสี่นะ ถ้าเราเป็นแบบช่างมาแล้วเป็นมืออาชีพแล้วเราก็แบ่งทีเดียวช่อเดียวจบ ง่ายๆ
นี่คือซอยใช่ไหมคะ
ซอยฐานก่อนเราจะแบ่งเก็บฐานผมก่อน นี่เป็นหนึ่งในหลายวิธี บางทีเราก็แบ่ง4ส่วนบางทีเราก็แบ่ง2ส่วนการแบ่ง ผมนะ มันจะมีแบ่ง4แบ่ง1เขาเรียกว่าตัดฐานของทรงผมหรือว่าตัดเฟรมผมนั่นเอง อย่างที่เมื่อวานเราบันทึกกันไปแล้วนะ ก็คือการตัดฐานเนี่ยมันจะมีด้วยกันหลายแบบ ถ้าลูกค้าบอกเขาไม่เอาสั้นใช่ไหม เราก็ดูข้างหน้าเนี่ยเป็นเกณฑ์เป็นไกด์ คือเอาข้างหน้านี่มา เอาผมข้างหน้าเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ เอาตรงกลางของระหว่างคิ้วอะนะทั้งสองข้างเนี่ยเอามาก่อน เอามาแล้วเราก็จะกำหนดระดับความยาวผม นะ เขาเรียกว่าเป็นการจุดเริ่มต้นระดับปลายจมูกก็ได้สักนิดนึง เรา mark ไว้ก่อนเรา mark ตรงนี้ไว้จุดตรงระหว่างหน้าผากระหว่างคิ้วตรงนี้จะเป็นเกณฑ์เพื่อตัดไปฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วนะ เราก็ดึงผม
อันนี้เดี๋ยวนะไม่ว่าลูกค้าจะแสกซ้ายขวาหรือว่าปัดข้างอ๋อโอเค
ใช่ เราตัดแบบนี้ก่อนแล้วสุดท้ายเราค่อยมาเปลี่ยนแปลงการตัดผมด้านหน้าว่าเป็นผมปัดเป็นผมม้าเป็นผมมา แสก เราได้เกณฑ์ตรงจุดกึ่งกลางเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราก็มาเริ่ม เฉพาะบริเวณระหว่างหางคิ้วทั้งสองเนี่ยเราจะดึงมาตรงๆก่อน นะ ดึงมาตรงๆก่อน ตัด อันนี้ตัดแบบธรรมดาถ้าเกิดว่าตัดออกไม่เยอะนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกตัดเยอะ เราสามารถใช้กรรไกรเนี่ยสไลด์ ดูเกณฑ์ให้เห็นก่อนแล้วค่อยสไลด์นะเราเห็นไหมเห็นเกณฑ์ไหม สไลด์เฉียงมาด้านหน้าเล็กน้อยอย่างนี้
นี่คือกรณีตัดเยอะ
แต่นี่ก็ยังสามารถตัดได้อยู่นะสไลด์ได้นะถ้าไม่ถนัดเราก็มายืนแบบนี้ ถ้าไม่ถนัดมายืนแบบนี้นะ พอถึงด้านข้างปุ๊บการดึงผมจะเป็น 45 องศา สไลด์กรรไกรตัวนี้คมมากนะ ถ้าไม่ได้ขยับเลยเนี่ย การสไลด์ผมเปียกเนี่ยมันจะลื่นน้ำจะเป็นตัวช่วยให้มันลื่นไง นะ 45 องศาดึงมา เราเห็นเกณฑ์แล้วเห็นไกลแล้วตรงนี้ ที่ก็ตัดไว้ที่อาจารย์ก็ตัดไว้เนี่ยนี่คือเกณฑ์ เราก็ลูบลงเบาๆนี่คือความแตกต่างระหว่างการตัดผมแห้งกับผมเปียกแล้วเห็นไหมน้ำจะเป็นตัวช่วยทำให้เราสไลด์ผมได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นเพราะน้ำเป็นทำตัวทำให้ลื่นถ้าผมแห้งก็อาจจะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าต่อมาก็คือการยืนตัดลักษณะไขว้แขน ไขว้แขน เหมือนที่เมื่อวานนี้เราฝึกไปแล้ว เมื่อวานเราฝึกท่าการยืนไขว้แขนตัดฐานด้านแก้มด้านหน้านะ แล้วก็ไขว้แขน นะ แต่ถ้าเขาตัดออกไม่เยอะเราจะมาตัดสไลด์ไม่ได้เราก็ใช้วิธีซิกแซกที่ปลายผมหรือดีเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมถ้าตัดออกไม่เยอะนะพอเราไม่สามารถที่จะไปจับสไลด์ได้ไง เราก็เปลี่ยนวิธีการตัดการจับผมเหมือนเดิมทุกอย่างแค่เปลี่ยนวิธีการตัด จากสไลด์ลูดลงไปมาเป็น ใช้ปลายกรรไกรเจาะเข้าไปแบบ deep cutting หรือการตัดแบบซิกแซกนั่นเอง เป็นการสร้างกรอบหรือเฟรมผมก่อนแบบนี้ก็ได้ ดึงผมทั้งหมดมาด้านหน้าให้หมดเลย ผมด้านหลังก็จะกลายมาเป็นตัว V โดยอัตโนมัติ นะ จริงๆเดี๋ยวเราทำต่ออีกนิดนึงอีกสักเซนหนึ่งก็พอเดี๋ยวทำตามนะ ดูไม่ได้ตา นะตอนนี้เราทำข้างเนี้ยเราได้กรอบหรือเฟรมทรงผมเสร็จแล้ว เราลองทำตามอีกที คมจริงนะ กรรไกรตัวนี้คม ทำเหมือนเดิมนะ ตัดออกอีกเซนหนึ่งก็ได้
ถ้าสั้นนิดหน่อยนี่อย่าร้องไห้นะ
<coughs> ตัดไม่ต้องเยอะตัดนิดเดียว พอเราได้กำหนดความยาวของลูกค้าได้เราก็เริ่ม ต่อมาด้านข้างแก้ม หางคิ้วลงมาข้างแก้ม นั่นแหละ นิ้วโป้งอย่างอแบบพยายามงอ พยายามไม่งอเข้าดีกว่า แล้วเดี๋ยวข้างขวาเนี่ยไปลองหัดใช้สไลด์เอานะใช้รูดลงเลยนะ ข้างนี้ไม่เป็นไรข้างนี้ตัดซิกแซกไปก่อนได้ มันจะมีแนวที่เราจะตัดจะมีอยู่2แนวคือแนวดิ่ง0องศากับ45หรือ25องศากับ0องศา แนวตัดแนวที่วางนิ้วตัด
อันนี้ของหนูนี่คือ45องศาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ถ้าน้อยๆก็25องศาถ้ามากๆก็45องศา ต้องให้เหมือนกันนะถ้าวางนิ้วแนวตัด ข้างนี้เท่าไหร่ข้างนู้นก็ต้องเหมือนกัน ถ้าวาง45ก็45วาง25ก็25วาง0ก็0องศา เดียวกันหมด อันนี้ก็ถือว่าผมเส้นเล็กค่อนข้างจะดัดยาก ลอนเนี่ยจะสู้ผมเส้นใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับการดัดผมนะ ยังไงก็แล้วแต่ผมเส้นใหญ่เนี่ยโครงสร้างมันมีการยืดหยุ่นได้ดีกว่า <coughs> ผมเส้นเล็ก ข้างขวาก็ทำเหมือนกันข้างนี้เดี๋ยวลองใช้เทคนิคการสไลด์เอานะ
สไลด์
ใช่สไลด์จับยังไงจำได้ไหม
ก็คือฝึกแป๊บเดียวก็
นี่ปึ๊บมาเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งมีจับธรรมดาก่อนจับธรรมดาก่อนพอเราหวีผมจะตัดปุ๊บเราค่อยกลับกรรไกร กับการจับกรรไกร เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ลองดูว่าฝึกเมื่อคืนนี้แล้ววันนี้พอจะใช้ได้ไหม ตอนแรกเราจับธรรมดาก่อน เมื่อพร้อมตัดเราค่อยกลับ กรรไกร กลับกรรไกรดูสิ พลิกนิ้วยังไง ใส่นิ้วไหน ลองดูสิ
อาจารย์ช่วย
ก็ใช้ได้ไม่ต้องใช้มือซ้ายช่วยเลยไม่ต้องสั่นด้วยทำสบายสบาย
ใช่ค่ะ
ก็ใช้คมด้านในลูดลงมาลูดลงมา เราก็จับเหมือนเดิมแต่ยังไม่ต้องกลับจับเหมือนเดิมจับท่าเดิมนั่นแหละเราก็หวีผมไปนั่นแหละอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งของการจับกรรไกรตัด เฟรมผมหรือว่ากรอบฐานผม การจับกรรไกร การเปลี่ยนจับกรรไกรเนี่ยมันจะช่วยในการที่เราจะยืนตัดบางตำแหน่งบางมุมเนี่ยไม่ถนัดเราก็เปลี่ยนมาจับแบบนี้ เช่นด้านขวามือเนี่ยมันจะถนัดมากกว่าการจับกรรไกรแบบมาตรฐานแบบแรกนะนี่ถือเป็นแบบที่สอง เห็นไหมมันจะถนัดกว่ามันจะช่วยให้เราทำงานได้ดีคล่องตัวสะดวก ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงทำไปบ่อยๆแล้วก็จะเกิดความชำนาญ ใหม่ๆก็เก้ๆกังๆเป็นธรรมดา คนไม่เคยจับวิธีนี้มันก็ต้องใช้เวลา ให้มีชั่วโมงบินให้เยอะหน่อย ไม่ใช่ว่าจับทีเดียวแล้วเก่งเลยเป็นไปไม่ได้หรอก จริงๆเลยกรรไกรเนี่ยกดลงไปได้เลยนะเดี๋ยวลองมาดูสิมันทนไหม ดูใหม่นะ ตอนแรกเนี่ยเราจับธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสำหรับด้านนี้เนี่ยเราจะไม่ถนัดหรอกนะ เนี่ยพอเสร็จปุ๊บสังเกตนิ้วเวลาเราพลิกแบบ กรรไกรมาจับอีกวิธีหนึ่งเห็นไหมจะถนัดกว่า เนี่ยถ้าไม่ต้องขยับตัดเลยแต่ที่อาจารย์เห็นเราตัดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการต้องบังคับกรรไกรใช่ไหมต้องขยับใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องเลยคมกิ๊บเลยไม่ขยับเลยสังเกตนิ้วไหม นิ้วอาจารย์ไม่ขยับเลยนะแค่ใช้คมด้านในของกรรไกรเนี่ย กดลงมาเนี่ยผมขาดเลยเอียงองศาให้ได้เยอะๆอย่างนี้เยอะๆอย่างนี้เข้าใจไหมมันจะได้กินได้ดีกว่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดึงมาวัดไปยืนด้านหลังลูกค้า เห็นไหมขาดเลยไหมไม่ต้องขยับเลยไหม
ค่ะ
พอเสร็จแล้วต่อไปเราวัด ความยาวผมซ้ายขวาแบ่งตรงกลางด้านหลังท้ายทอย แล้วมองไปที่กระจก ตรงกลางหวีไปเลยหวีไปเลยหวีแบบไปอย่างนี้ นะแล้วเรามายืนเทียบมองไปที่กระจกว่า ฝั่งไหนยาวฝั่งไหนสั้น เห็นไหม ใกล้เคียงไหมจับไปวัดดูนะ ลองเทียบเอง เทียบฝั่งซ้ายฝั่งขวา เท่ากันไหมถ้าไม่เท่าก็ ตรงไหนยาวก็ไปทำใหม่อีกหนึ่งครั้งถ้าเท่าแล้วก็ปล่อยไปเลยเดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เท่ากับว่าเราตัดฐานผม ชั้นที่1โดยรอบเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะ เราก็มาปล่อยชั้น ที่เหลือลงมาเป็นช่อที่เหลือ พอปล่อยลงมาปุ๊บในกรณีที่ลูกค้าจะดัดผมยาว แนะนำให้ซอยไล่นะถ้าไม่ซอยไล่เวลาเราดัดแล้วผมมันจะกางออกมาเป็นปีก เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าถ้าจะให้สวยต้องซอยข้างบนหน่อยนึง ถ้าลูกค้าบอกไม่เอาเยอะนะเราก็ไม่ต้องไปซอยเยอะซอยออกน้อยหน่อยนะการซอย layer จะมีด้วยกันหลายวิธีนะวิธีง่ายๆเลยนะแบ่งเหมือนกับเราซอยเสยยาวเสยสั้นหรือฟาร่านั่นเองมันจะมีว่าแบ่งกลีบส้ม แบ่งกลีบส้มเราออกส้มออกมาแล้วอ่ะกลีบส้มมันเป็นลักษณะยังไงใช่ไหม กลีบส้มใช่ไหมตัวนี้เป็น center แต่ไม่เอาง่ายๆนะครับแบ่งขึ้นมาเป็นล็อกตรงกลาง ตรงกลางก่อนเป็นล็อกยกขึ้นไป180องศา นะ ล็อกที่1ตรงกลางด้านบนศีรษะ ยกขึ้นไป180หรือเอนมา135เล็กน้อยหรือตรงเลย นะ180หรือเอนมา135ก็ได้ เราตัดตรงนี้ออกไม่ต้องเยอะถ้าลูกค้าบอกชอบยาวนะช่าง ฉันชอบยาวนะไม่ต้องการข้างบนสั้นนะ เราก็ดูบริเวณกรอบด้านหลังมาเป็นไกด์ก็คือกรอบที่เราตัดไว้เนี่ยมาเป็นไกด์ให้ยาวกว่าเล็กน้อย ตัดซิกแซกหรือดีดไป นะให้มันมีการไล่ออกหน่อยหนึ่งดัดออกมาแล้วทรงมันถึงสวยนะมันก็จะไม่กางเป็นเหลี่ยมออกมา เลื่อนมาตรงกลางศีรษะยกขึ้นไป180เลยตอนนี้ เอาผมที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเป็น guideline เห็นไหม เนี่ยเรามองเห็นไหมไกด์นะ ตัดดีดไป ดีดไปอย่างนี้หรือ point cutting เอียง45ตัด นะ พอเสร็จแล้วเกี่ยวมานิดนึงเพื่อใช้เป็นที่วัดต่อเหนือ เลื่อนมาด้านหลังก็อีกล็อกนึงเหมือนกัน นะจนหมดหรือเราตัดส่วนครึ่งหน้าให้หมดไปก่อนก็ได้เฉพาะตรงนี้ ครึ่งหนึ่งนะเฉพาะตรงนี้ที่เราตัดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมตรงกลางก่อนใช่ไหมตรงนี้ช่อที่หนึ่งเนี่ย เราจะไม่ต้องเลื่อนมาข้างหลังก็ได้ เอาตรงนี้ก่อน พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเลื่อนมาล็อกที่2นี่คือตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้อะเอาผมที่ตัดแล้วของล็อกที่1หรือส่วนที่1มารวมกับส่วนที่2หรือแถวที่2มาด้านข้างหางคิ้วยกผมขึ้นไป180องศาเหมือนเดิม ต้องมายืนฝั่งด้านขวาตามหลักต้องยืนฝั่งนี้เพราะอะไรเราจะได้มองเห็น guideline หรือเกณฑ์ได้ง่ายนั่นเองเห็นเกณฑ์แล้วเห็นไหม ปุ๊บเราเห็นเกณฑ์แล้วเห็นเกณฑ์แล้วใช่ไหม เห็นปุ๊บตัดตามเกณฑ์ถ้าล็อกผมอยู่ตัวแล้วปล่อยให้ผมหย่อนได้ถ้าล็อกไม่ดีห้ามหย่อน นะ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์คือ เราดึงช่อนี้มาใส่ช่อนี้ใช่ไหมคะช่อแรก
เอามารวมกัน
เอามารวมกันไม่ต้องให้มันโน้มตามศีรษะ
ครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องอันนี้ดึงข้างบนหมด
อ๋อโอเค อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ดึงขึ้นข้างบนศีรษะหมดเลย 180หมดเลยนะพอเสร็จปุ๊บอันที่เหลือยกขึ้นไปอีก
ค่ะ
แบ่งอีกชั้นหนึ่งแบ่งถ้าด้านข้างเรียกว่าเป็นชั้นอะเป็นชั้นอย่างเงี้ยนะ ดึงขึ้นไป180องศา เราก็มองเห็น guideline ได้เห็นไหมที่เราตัดช่อที่หนึ่งตรงกลางไว้ไง เนี่ยถ้าว่าเราล็อกที่3ก็ตอนเนี้ยนะตัด point cutting หรือ leave ตรงๆไปเงี้ย ซิกแซกไปเงี้ยนะเสร็จ สุดท้ายด้านบริเวณใบหู จับมาอีก มันจะสังเกตง่ายก็คือ ใช้หวีหวีผมจากข้างล่างใบหูเนี่ย ทิศทางหวีขึ้นไปข้างบนศีรษะด้านบนศีรษะเลยหวีขึ้นไปด้านบนศีรษะแบบนี้180องศา ยังไม่ต้องออกมาด้านข้างนะ เนี่ยหวีผมให้ตึงรวบขึ้นไปข้างบนก่อนเนี่ย เราก็จะมองเห็นแล้วที่ยาวกว่าเราก็ตัดถ้าไม่ยาวก็ไม่ต้องตัด นะ ผมก็จะเกิดการซอยไล่แล้วตรงนี้เฉพาะส่วนนี้ ผมเกิดการซอยไล่แล้วเฉพาะครึ่งหน้าด้านขวา ตรงนี้ผมเกิดการซอยไล่แล้วถ้าเราตัดเสร็จแล้วเราลองจับแนวตั้ง ของด้านข้างเขาเรียกว่าแนวตั้งนะแบบนี้ แนวนอนอย่างนี้นะอันนี้เรียกว่าแนวนอนอันนี้เรียกว่าแนวตั้งนะ ตอนนี้เชื่อมยังไงยกผมประมาณ135องศาถ้าเรามองด้านนี้นะด้านข้างแบบนี้135นี่90 135แล้วดูระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างมันจะมารับกันพอดีเลยจะมารับกันกับผมส่วนล่างพอดีเลยเห็นไหม ปุ๊บสุดท้ายอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองนะ เสร็จแล้ว เราก็มาทำข้างนี้นะ อันนี้เรียกว่าทำทีละครึ่งศีรษะก่อนก็ได้เราก็แบ่งไปเลยครึ่ง แล้วก็แบ่งเป็นล็อกแนวตรงแบบนี้ยกขึ้น180แบ่งเหมือนอาจารย์บอกอะดึงผมขึ้นไป180ด้านบน นั่นแหละใช้หวีดึงขึ้นไปด้านบน180องศา เห็นไกด์ไหมนั่นแหละ นิ้วโป้งอ่ะอยากให้งอเข้าไม่อยากให้งอออกแบบนั้นเลย ปรับตรงนิ้วโป้งนะปรับใหม่ตรงนิ้วโป้งถ้างอแบบนี้ไม่ดี ให้งอแบบนี้จะดีแล้วจะดูสวยด้วย การถอดการเก็บจะง่ายในขณะทำการขยับกรรไกรตัดเนี่ย เราก็จะตัดได้ดีได้คล่องตัวกว่าการงอนิ้วออก นั่นแหละดูให้ดีนะ เนี่ยลองงอแบบนี้ปรับใหม่ ห่อแบบนี้ห่อนึงลองดูสิ ทำแบบนั้นจนหมดด้านข้างซ้าย